น้ำอ่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
นิกกี้ตายว่ะ
วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ TPZ TV นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม GTA V หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับ Grand Theft Auto V นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกันนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะเข้าไปเลยนะครับ ไม่รีรอ โอเคนะครับ เราก็ต้องรอมันโหลดนะครับ
นิกกี้ทีพีมานิกกี้
เปิดคลิปมาก็ห่วยแตกเลยนะครับ
R P B K
ไปไม่ได้เลยกู เดี๋ยวผมไปปิดเสียงพวกนี้ก่อน โอเคนะครับ ปิดเสียงแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่นนะไปป่วนเมืองกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะไม่เล่นเป็นไมเคิลนะ ผมจะเล่นแต่เป็นแฟรงกินแล้วก็เทเวอร์นะครับ เพราะว่า ไมเคิลเนี่ย ผมลง mod The Flash แล้วมัน bug ชุดนะครับ เป็นเสื้อของซูมนะครับ ซึ่ง bug อย่างแรงนะครับ ซึ่งมันจะไม่เท่นะครับ วันนี้เราก็จะตะลุยนะครับ บุกเมืองขี่ตามนะครับ เราจะไม่ใช้ mod นะครับวันนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับ ไม่ต้องเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบใช้มีดนะ ผมจะเอามีดแทงแม่งเลย อันนี้คือความคิดส่วนตัวผม ผมอาจจะโรคจิตนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ อีป้านี่ใครเนี่ย โอ้โหรอโอ้โหนานมากเลย ครั้งนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะแหลกหรือเปล่านะ เพราะตอนนั้นผมนี่ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ มันบั๊กชุดนะครับ กลายเป็นชุดสูงซูมเฉยเลยนะครับ โอเคนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นแฟรงกินนะครับ ซึ่งไมเคิลของเรานี่ไปแล้วนะครับ เป็นคนชั่วครับ เป็นเจนะครับ The Flash จาก Earth 2นะครับมา จู่ๆก็มาเกี่ยวอะไรกับ The Flash นะ มา <coughs> แถวนี้มีคนเยอะ แถวนี้มีคนเยอะ ต้องพระเอกออกโรงครับ ต้องพระเอกเล่นนะครับ นี่มันไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่ได้อย่างเงี้ย ไหนจะมาวะอันนี้เกิน โอ้โห ไอ้น้อง
Hey, I'm going, man, before you take advantage.
โดดแบบหลบนั่นมันนะเยอะแบบหลบนั่นมัน พ่อตายไอ้สัตว์จ้วกแม่งเลยจ้วกแม่งเลย เรากูวิ่งไม่ได้พอวิ่งได้แล้วต้องออกมาก่อนนะครับ ดูความเป็นกราฟิกนะครับอย่างสวย สาวสาวสาว ตำรวจจับกูเฉย มีแหลกมีแหลกอยู่ครับมีแหลกอยู่ จ้วกแม่งจ้วกแม่ง กลิ่นมันหอมหวานครับกลิ่นหอมหวาน
Come on now.
โอ้โห หลบเลย อีสัตว์จ้วกจ้วกดิจ้วก จ้วก ตำรวจก็ไล่ล่ากูไม่ได้ตำรวจก็ไล่ล่ากูไม่ได้ครับ จ้วกจ้วก ตำรวจนี่มาแล้ว ตำรวจนี่มาแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนเร็ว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  โอ้ตำรวจหาพ่อเหรอตำรวจมาเนี่ยเฮีย อ๋อตาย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  เยี่ยมาโอ้ยมึงเร็วมาก มึงเร็วมาก เร็วใช่ไหม กูนี่เสกรถมาเลย แต่ก็บอกจะอันนี้ไม่ใช่มอดนะครับจะเป็นการโกงเล็กน้อยนะครับเป็นการเสกออกมานะครับ ว่าแป๊บนะครับเอาภาพแป๊บนะครับ ภาพนี้แบบค่อนข้างที่จะแบบว่า ซีรีโหมดมากอะไรแบบนั้นนะครับ โอ้ยเท่ นะครับโอเคโอเค auto นะครับ ปรับเป็น ปกตินะครับ โอเคนะจะไม่ปรับอะไรมาเลยโอ้ โอ้โอ้โอ้ ไม่เป็นไร เมื่อกี้แบบโอ้โห มันแบบผ่านมาแป๊บเดียวเท่านั้น ชั่ววูบนะครับ เกมนี้แหลกไปหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่า อาจจะแหลกแล้วนะครับไม่รู้เป็นไรนะครับ แต่ก่อนเล่นแล้วไม่แหลกอย่างนี้นะครับไม่แหลกมาก แต่ก่อนกูว่าแหลกแบบนี้นี่หว่าไอ้สัส แต่ไม่แหลกบ่อยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะดูหน้าที่นะครับในการที่มันกินแรมไปนะครับ ขอดูแป๊บนึงนะครับมาดูหน่อยว่าสตาร์ทไอ้เหี้ย ไม่ใช่นะครับมันจะมีบอกอยู่ตรงนั้นตรงไหนวะ มันจะมีโผล่ตรงนี้ครับ เนี่ยออนไลน์ไม่ใช่ช่างมันเถอะ ผมติด2ดาวครับ ความเทพมาระดับเกิน ความหลายสเต็ป ขึ้นเร็วๆไป กูติดดาวไม่เห็นเหรอ จริงนะจริงนะอะไร พังแล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้ครับเปลี่ยนใหม่ได้ เออ อย่าให้กูต้องรออีกเลย อย่าให้กูต้องรออีกเลย ถ้าไม่ใช่เพราะความนิ่ง ถ้าไม่ใช่เพราะความนิ่งกูปิว ครับต้องหยุดเวลานะครับ ไมเคิลนะครับเอ้ยแฟรงกินนะครับความสามารถเป็นอย่างนี้นะครับ
Dr. No and the Chemical Bro.
แหลกแหลกไอ้เหี้ยแหลกมาก
I am the roughest, toughest blood clot Jamaica.
รอเข้าเว้ย รอเข้าเว้ย จะดิทำไมเนี่ย ขึ้นไปข้างบนกูก็ไม่มีสิทธิ์รอดแน่นอน100%กูรับรองได้ งั้นเราจะขึ้นไปบนเขา ขึ้นไปบนเขา จะล่องเลยกู แต่ดูซิว่าบนเขาจะตามกูมาไหม ทำไมแบบนี้ครับ ว่าไม่มีสูตรก็ทำอะไรไม่ได้นะ ขอเคลียร์หน่อยโอ้ขนาดบนเขานี่ยังมีสัญญาณเปิดเพลงได้นะ ตอนนี้
Sorry, little dude.
มึงเคยยิงกูเอ้ยมึงเคยกัดกู กูจะแล่เนื้อมึงกูจะ มึงเคยกัดกูตายตรงเขาเนี่ยแหละตอนกูมาปีนเขากูล้มเนี่ยแหละพอกูล้มมึงก็มาซ้ำกูตามมึงบ้าง โอ้โหเหี้ยเอ้ย รีบหยุดเถอะครับคุณตำรวจ นี่ระบบปิดประตูให้เอง automatic นะครับ automatic เดี๋ยวเจอพวกในเรื่องจะล้างของพันแม่งเลย ความคิว หยุดแป๊บหยุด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  โอเค จะมาไต่ลงเขาเลย ทำไมสไลด์วะ ไม่รู้แม่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ไงสไลด์อย่างที่กูพูดไว้ สไลด์ที่นี่สไลด์ทีนี้แบบหยุดยากนะครับ สไลด์ทีนี้หยุดยากนะครับ
Ah, that hurt.
โอ้แบกเฮิร์ต รถก็มาจากไหนอีกอย่างนี้เลยนะแฟรงกินบอก ขนาดรถที่ต้อง burn นะครับแรงม้านี่ตกเลยนะครับขึ้นเขาทีนี่ ไปเลยนะครับ โอ้ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเดี๋ยว เดี๋ยวเบรกไม่อยู่ด้วย ไลน์นะครับ ย้อนสอนนะครับจากย้อนสอน แค่นี้มันก็ดีเหรอ จะดีทำไม ฮะ จะดีทำไมครับ
Yo, enough of the exercise and diet fads in this country.
จะ ลงแบบนุ่มนวลครับนุ่มนวล
We've had enough. What happened to the old days, man, when you pop that cold wine and listen to some dope tunes?
เฮ้ย นะ รถดับ ลงแป๊บนะครับเราจะดำไปดูนะครับว่าด้านล่างมันมีความเป็นกราฟิก ขนาดนี้เลยนะครับ ขนาดนี้เลย อ๋อต้องเงยหน้าขึ้น นะครับ เกือบขาดใจตายแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวว่ายขึ้นบกไปนะครับมาโอเค ไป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  โอเค จะไปโผล่ตรงโอ้ยกวาง แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยรอพี่ก่อน แม่สาวน้อยอย่ารีบไป โอ้พระเจ้าแม่สาวน้อยวิ่งหนีผม เดี๋ยวก่อน แม่สาวน้อย โอ้โหแม่สาวน้อย สาวน้อย ผมไม่ยอมแนี่เรา โอ้โห ไม่เอาเลย รอกูก่อนไงกูต้องใช้มอสไอ้สัตว์เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราสั่งยาไปแล้วเนาะอย่าใช้มอสนะ ถ้ามันฉุกเฉินจริงๆก็ต้องใช้ แม่สาวน้อย มาหากูเอง ไอ้รถสัตว์เอ้ยขับดีๆไม่ได้ได้ไง โอ้พระเจ้ากวาง
Man, ain't deers meant to be skittish and shit?
ฉันบอกให้แกหยุดแล้วนะกวาง ฉันบอกให้แกหยุดแล้ว ไม่เป็นไรนะครับเราจะทำวิธีการส่งศพนะครับ เราเป็นคนดีนะครับมีศีลธรรมนะครับ ต้องช่วยกวางน้อยตัวนี้นะครับไปสู่สุคตินะครับ เหมือนคนอย่างนั้นนะครับเป็นคนดีนะครับ ชอบช่วยเหลือสัตว์นะครับ เนี่ยเราใช้ปืนนะครับยิง โอเคนะ ลาก่อนเจ้ากวางน้อย ฉันคงคิดถึงแกแน่นอน โอ้ ดูยิ่งกว่าโกสไรเดอร์ ยังไม่ รถจะเบิดแน่นอนอย่างนี้ โอ้โห กูพูดไม่ทันขาดคำ ลงปุ๊บปึ้มเลย ลงปุ๊บปึ้มเลยอะไรแบบนั้นอย่างนั้นเลยนะครับ ลงทีนี่ปึ้มเลยไอ้เหี้ย อุตส่าห์จะ landing สวยๆสวยทีนี่ลงนรกนะครับ ทำบาปไว้เยอะนะครับเกมนี้นะครับ ลงทีนี่ลงนรกนะครับ <coughs> มาเกิดอยู่อีกที่หนึ่ง ที่โรงพยาบาล มันเลยนะ ชอบแทงไหวสัตว์ ชอบเสียบด้วย เดี๋ยว ขอใช้หน่อยอย่างเงี้ย เลเวลนะ เอาได้อยู่นี่หว่าไอ้ที่กูว่า mod กูใช้ไม่ได้นะ แรกๆมันใช้ไม่ได้ไม่ใช่หรือ ตีหนึ่งดาวก็พอ มา ทางนี้กูสบาย เดี๋ยวจะรู้ว่าสบายยังไง จะแทงใครเนี่ยดาวจะไม่ขึ้น ขึ้นอยู่แต่กับหนึ่งดาวอีลุงเฮียอีลุงเฮีย อีดอกอีดอกมองหาพ่อมึงเหรอเป็นไรอ่ะตูดบานเหรอเจอ อย่างนี้ไม่สะใจครับต้อง นี่ต้องอย่างนี้กูเนี่ยยิ่งกว่าเจสันกูเนี่ยยิ่งกว่าเจเอาหนีไปตำรวจ หนีหาพ่อมึงเหรอเดี๋ยวกูเย็บให้เดี๋ยวกูเย็บให้ ตำรวจคุณยังเป็นไข้อยู่ไม่ใช่เหรอครับ ขวางทางกูเย็บให้หรอก เย็บ อย่าหนีสิ โอ๊ยกูบอกอย่าหนี อย่าหนี โอ๊ยเย็บ <laughs> ล้มล้มล้ม ล้ม ยืนมองหาพ่อมึงอีชะนีอีชะนี ไอ้ชะนี มันไม่ได้ อะไรอะไรอะไร ตายไหมตายไหม อะไรอะไรอะไรมึงอะไรมึง ตำรวจคนนี้นะเราจะไม่วิ่งนะเราจะเดินเฉาะอย่างนี้ เอาเนื้อมึงมาเอาเนื้อมึงมาเอาเนื้อมึงมาวางระเบิดดักตำรวจนะครับ วางยังไง โอ้พระเจ้ามันน่ากลัวมากเลยนะครับระเบิดอันนี้ โอ้ย คิวจริงหลบไม่ได้ ข้ามไป
You're surrounded! Yeah, get him!
ไป เกมนี้เป็นคนเดียวก็หนุกได้นะครับ แต่ถ้ามีผู้ชมมาดูแล้วก็จะสนุกมากขึ้นนะครับเหมือนเราแบบ กำลังแคสเกมอยู่แบบนี้แล้วแบบมีคนมาดูเราอย่างนี้นะครับโอ้โหนี่มาจะมาเย็บเหรอคะ จะมาเย็บเหรอคะโอ้โหจะต่อยกับพี่เหรอน้อง มาอย่างนี้พี่ขอบอกให้มาเย็บเย็บเย็บ อะไร หนีอ้าวเมื่อกี้จะตีกูอยู่เลย จะเย็บกับพี่ไหมล่ะจะเย็บกับพี่ไหมล่ะเสยเลยนะพี่อะ อะไรนะมัน อ๋อ อะไรนะมันไม่เปย์แบบต้องใช้หมัดสินะ ต้องใช้หมัดสินะ ต้องใช้หมัดสินะ ทำไมเราทำไม ตำรวจกูก็กระทืบเป็นกระทืบเป็นกระทืบหลายครั้งเหลือเกินกว่าจะตายเนี่ย อย่าหลบกู อย่าหลบกูอย่าหลบกูลุกขึ้นมา ขวานอยู่นี่โอ้โอ้ ยิงกูทำไมอ่ะ
You dick! Okay.
เหยียบกูทำไมมึงยิงกูทำไม ฮะ มึงหรือเปล่ามึงหรือเปล่า มึงยิงกูหรือเปล่า อ้าวนั่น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  โอ้โห ตายเลย ไอสัตว์10 ล้อ โอ้โหไม่อยากจะขัดตอนนี้เหลือเกินนะครับ ไม่อยากจะพูดคำว่าเลิกนะครับแต่ก็ต้องพูดนะครับ โอเคนะครับ <laughs> ไม่อยากจะเลิกเลยติดแล้วเกมนี้ ติดกับความป่าเถื่อนนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับเดี๋ยวจะส่งปิดท้ายก่อนนะครับ ต้องส่งปิดท้ายนะครับ มันไม่ได้ครับอย่างนี้ต้องเป็นให้เป็น มงคลนะครับ ต้องให้มันเป็นมงคลนะครับ เราเลือกผู้โชคดีมาคนหนึ่งเนาะอีดำนี่หรือเปล่า อีกะหรี่นี่ดีกว่า โอเคนะพิธีปิดอย่างมงคลนะครับ มา น้องสาว น้องสาว ที่จุดประทัดให้นะ ประทัดที่นี่ยาวเฟื้อยเลย อย่างน้องนี่ใช้ปืนธรรมดาไม่ได้หรอกพี่ว่าเนี่ย มันต้องใช้ RPG มันต้องใช้ RPG ยิง เล็ง ไฟไหมไฟไหม อ้าว โอเคไฟอยู่นะครับ ลงก่อนนะน้อง เราคงจะได้เจอกันในชาติหน้า ตำรวจมึงไม่ต้องมาเลยสัตว์ น้องพี่รักน้องมาก ถึงแม้น้องจะเป็นอะไร อีดำ โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปสำหรับแค่นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe อยากให้ผมเล่นนะครับ ก็บอกกันได้นะครับแต่กที่มันกระทบตานะครับ ก็สวัสดีครับ ไปแล้วให้ผมเล่นนะครับ ก็บอกกันได้นะครับ แต่ที่มันกระทบตานะครับ ก็สวัสดีครับ ไปแล้ว